ตำรวจที่ไปจับกุมชายที่ไม่เข็ดคนนี้นะครับคือตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นครับหลังจากที่พ้นโทษออกมาได้เพียงแค่ สิบหก วันไปขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในขนส่งที่ขอนแก่นไป สาม คันเลยครับ โดยทางตำรวจนะครับเป็นมีภาพจากกล้องวงจรปิดครับเป็นหลักฐานที่ติดตั้งไว้บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สามครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่บันทึกภาพขณะชายผู้ก่อเหตุเข้าไปลักรถจักรยานยนต์ที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ซึ่งตำรวจใช้เป็นหลักฐานตรวจสอบจนทราบว่าผู้ต้องหาคือนายบุญมีครับอายุ สามสิบห้า ปีก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สามในช่วงนี้ไปแล้วถึงสามคันครับจนสามารถติดตามจับกุมตัวได้ภายในสถานีขนส่งที่ก่อเหตุนี่แหละครับผู้ต้องหาให้การว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ สิบหก วันเมื่อกลับไปบ้านก็พบว่าบ้านถูกปิดไว้ลูกๆไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดจึงกลับมาที่อำเภอเมืองขอนแก่นไปซื้อกุญแจมาเจียครับแล้วก็นำไปก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันเจ้าหน้าที่จึงพาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็นำตัวไปดูรถที่ซุกซ่อนไว้เพื่อคืนผู้เสียหายพร้อมตั้งข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่ที่จัดไว้เพื่อบริการสาธารณะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ